โทรศัพท์เครื่องใหม่ใครวาดได้ดีกว่ารับไปเลยจับเวลา เฮ้แมรี่ มีอะไรบางอย่างใต้จมูกของเธอ
ไม่นะเบนไม่ตลกเลยนะ
แต่สำหรับฉันมันตลกเป็นบ้าเลย เอาล่ะเรามาขูดโทรศัพท์เครื่องใหม่ด้วยขนกัน โอ๊ยขนนกหักอะ เราต้องหาอย่างอื่นแทนแล้ว อะไรไก่เหรอ ถุงเท้าเหม็นๆน่าขยะแขยง
อะไรกันเนี่ยฉันรู้สึกแย่
โอ้โทษทีเจนไม่ได้ตั้งใจนะมาหาต่อ มีทั้งขนมแล้วก็ขยะแล้วก็มีเหรียญ เอาใช่แล้ว โดยเหรียญนี้ฉันจะสามารถขูดโทรศัพท์เครื่องใหม่ของฉันต่อไปได้ เพิ่มตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วย เอาละ สมบูรณ์แบบ เหรียญช่วยได้เสมอ แมรี่เป็นไงบ้าง
ฉันเหรอใช่จะเริ่มวาดเดี๋ยวนี้ เราต้องวาดอะไรนะใช่แล้วโทรศัพท์ไง สิ่งที่สำคัญก็คือโลโก้แล้วก็เขียนชื่อด้วย เขาจะได้เข้าใจมันคือโทรศัพท์ ฉันคิดว่าสุดยอดไปเลยใช่ไหมเบน
นี่ภาพวาดเหรอเนี่ย
ฉันอยู่นี่ยังมีชีวิตอยู่ลืมหรือยังอะไรกันเธอวาดเสร็จแล้วเหรอให้ตายไม่มีเวลาแล้วแต่เวลาทางไหน
โอ้เมื่อวานวาดรูปทั้งคืนโอ้เวลาหมดแล้ว
หนูไม่ได้วาดอะไรเลยอะ
ไม่เป็นไรนะ
อ๋อฉันมีไอเดียแล้วฉันจะเปลี่ยนภาพวาดกับเบน
แมรี่แล้วงานของเธอล่ะ
หนูมีภาพที่สวยมาก
เจ๋งเลย เบนแล้วเธอดูงานของผมสิฮะ อะไรนั่นมันแย่มากถามจริง อ๋อแมรี่เธอขโมยงานของฉันไปงั้นเหรอ
ขอโทษนะเบนฉันอยากเซลฟี่กับกล้องโทรศัพท์เครื่องใหม่นะเด้ ต้องรีบถ่ายรูปแล้วล่ะ อะไรอะ นี่มันอะไรหลอกกันชัดๆกล้องหน้าก็ไม่มีอะ
รางวัลใหม่ก็คือบาร์บี้เธอชอบมันไหมมันสวยมากเลย สาวๆก็ทำอะไรตื่น เดี๋ยวครูจะทำอะไรให้ดูนี่ไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดาดูนะมันคือเค้กบาร์บี้ ครูเห็นแล้วว่าเธอตื่นเต้นมาก เยี่ยมเลยอย่างนั้นคุณจับเวลาแล้วไปกันเลย
ฉันจะวาดด้วยเครื่องกดลูกกวาดได้ยังไงนะ บางทีต้องกินลูกกวาดก่อนถึงจะนึกออกอะ มันคือหมากฝรั่ง ฉันสามารถใช้มันเหมือนดินน้ำมันได้ แบบนี้ เจ๋งไปเลย เบนเธอคิดว่าไงอะ
ใช่แล้วมันสวยมาก แต่ของฉันต้องดีกว่า นี่คือหัว ฉันต้องการหมากฝรั่งมากกว่านี้ สีแดงใช้ทำชุดสวยๆ เป็นไงล่ะ แมรี่เธอชอบไหมดูสิฉันตั้งใจมาก
เฮ้ยเบนเหมือนสัตว์ประหลาดมากกว่าไม่ใช่ตุ๊กตาบาร์บี้ โอ้เจ๋งฉันเปิดฝาเครื่องนี้ได้แล้วต้องเคี้ยวหมากฝรั่งให้มากที่สุดจะได้วาดตุ๊กตาบาร์บี้เร็วๆเอาละหมากฝรั่งแบบนี้น่าจะพอแล้วการวาดภาพทั้งหมดอะ เราต้องแบ่งออกมาแล้วก็ปั้น และอันต่อไป ตรงนี้ เอาล่ะ เยี่ยมมาก อ๋อแว่นตาของฉันหายไปไหนอะ อะไรกันเนี่ยน่าขยะแขยงจังเบนนั่นเธอแว่นตาของฉันอยู่ไหน โอ้แว่นตาของฉันมีหมากฝรั่งเต็มไปหมดเลย เอ้ยน่าขยะแขยง
เจนเอาหมากฝรั่งออกจากหน้าก่อนไหม หมดเวลาแล้ว พวกเธอทำอะไรบ้าง เจนแสดงผลงานให้ฉันดู
ใช่แล้วค่ะอยู่นี่ใช่ทางนี้
งานโลกๆอีกแล้วเอา dislike ไปเลย และอะไรต่อ ภาพสวยงามมากและของเบนล่ะ เหมือนเบนไม่อยากกินเค้กเลยงั้นรางวัลตกเป็นของ คนนั้นก็คือ แมรี่เธอคู่ควรกับมัน
เย้ ฉันรักตุ๊กตาบาร์บี้ งั้นมาลองกัน อร่อยจังเลย และคำสุดท้าย พวกเธอนี่มันดีมากๆมันดีจริงๆ อยากกินทั้งสองมือเลย หยุดไม่ได้แล้ว
เราขอสักชิ้นได้ไหม
มันก็ได้กินสิแต่เหลือให้ฉันด้วยนะ
ขอบคุณ เอาล่ะรางวัลใหม่ก็คือชุดเครื่องสำอาง แล้วรางวัลของผมล่ะฮะ ก็ได้ลองวาดเล่นๆดูเวลาเริ่มแล้ว เราต้องวาดด้วยสีเทียนใช่ไหม ใช่มันง่ายมาก เอาล่ะเราวาดโครงร่างจากนั้นก็รายละเอียดทุกอย่างหัวใจตรงนี้ด้วย ทาสีมันออกมาดีมากเลย ดูสิสาวๆให้คะแนนภาพของฉันหน่อยสวยใช่ไหม
ไม่มีใครวาดได้ดีกว่าฉันแล้วจะโชว์ skill ให้เธอดู อะไรฉันเสียโชว์ให้เธอดูพูดสั้นๆนะฉันวาดได้ดีกว่า ฉันมีไอเดียเยี่ยมๆแล้วด้วย จะเสียเวลาระบายสีทำไมในเมื่อเธอสามารถขูดสีเทียนได้ในทีเดียว จากนั้นก็ใช้กระดาษอีกแผ่นปิดไว้ และใช้เตารีดรีดเพื่อให้ความร้อนละลายสีเทียน ดูสิมันออกมาเจ๋งแน่ เห็นไหมล่ะมันง่าย ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้วอะจริงด้วยฉันมีน้ำเดือด อ้ายร้อน และสีเทียน ฉันจะหักสีเทียนแล้วก็ใส่ลงในน้ำร้อน จากนั้นมันจะละลายและกลายเป็นสีน้ำ ดูสิ ฉันระบายสีได้เร็วกว่าแมรี่แน่นอน ใช่ฉันชอบผลลัพธ์ของมันมาก ดูเซ่สวยงาม อ๋อนั่นกลิ่นอะไรนะ แมรี่เธอโอเคไหม โอ้ไม่นะทุกอย่างไหม้หมดเลยฉันมัวแต่ฝันถึงเครื่องสำอางจนลืมทุกอย่าง ทำยังไงดี ออกไป
แมรี่ระวังด้วย
โอ้ไม่นะสีหกตำงานของฉันเลยพังหมดแล้วอะ
ติ๊กต๊อกหมดเวลาแสดงผลงานได้มาตรวจกันเลยแมรี่จะเป็นคนแรก โอ้นี่มันเหมือนงาน abstract เลยแต่มันใช้ไม่ได้ แล้วเจนล่ะ เอกแล้วมันดูตลกด้วยซ้ำ แล้วเบนนะ โอ้ใช่แล้วผลงานชิ้นเอกไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย เซ็ตเครื่องสำอางเป็นของเธอสุดหล่อ แล้วฉันต้องทำยังไงกับมันนะ ไม่เข้าใจเลย แมรี่เธออยากแต่งหน้างั้นเหรอ เจนก็อยากแต่งหน้าเหมือนกันไหม สาวๆฉันปวดหัวแล้ว แต่ฉันมีไอเดีย งั้นมาแต่งหน้าให้พวกเธอพร้อมกันเลย เอาล่ะ ว่าตรงนี้ตาตาฮะสนุกจังเลยพร้อมแล้ว เธอชอบมันไหมฉันตั้งใจมากๆ
เบนเธอทำอะไรลงไปอะ เขาทำให้พวกเราเป็นปีศาจอะ
โอ้โทษที มานี่มาลูกแมวของฉัน ครูเอาลูกแมวน่ารักมาให้พวกเธอเป็นรางวัล เห็นจากสีหน้าของพวกเธอแล้วเธอชอบรางวัลนี้มากๆใช่ไหมงั้นมาเริ่มวาดกันเลย
Oh my.
แมรี่วันนี้เธอสวยมากเลย โอ้ยใช่แล้วตั้งสติวาดลูกแมวด้วยน้ำหวานงั้นเหรอ มันง่ายมากก่อนอื่นวาดหน้าหู ตัว ยาวๆเลยอย่าลืมอุ้งเท้าด้วยนะ เยี่ยมมาก ฉันทำเสร็จแล้ว พวกเธอหัวเราะอะไรกันเนี่ย
ใช่เพราะดูเหมือนว่าเธอไม่มาเข้าคาบเรียนสอนวาดแมวนะสิ ตอนนี้ฉันแสดง masterclass ให้เธอดูเองขอลองก่อนอ๋อเปรี้ยวจัง อยากลองอีกครั้งนะ อร่อยมาก ทำไมทุกคนไม่บอกว่าขนมนี้ไม่อร่อยมากๆเลยอ่ะ ใช่แล้วเพราะเธอต้องวาดรูปไม่ใช่กินนะตอนนี้ฉันแสดง masterclass ให้เธอดูเอง เพราะตอนนี้แมรี่ไม่น่าจะมีอะไรให้วาดรูปแล้ว ฮะ นี่คือแมวของฉันเองพร้อมแล้ว
เอาล่ะนักเรียนเวลาหมดแล้วครูรองานอยู่นะ แมรี่เธอกินหมดแล้วงั้นเหรอยังไม่ได้วาดด้วยซ้ำ เอาล่ะนักเรียนผลงาน เบนวาดอะไรนะ โอ้ใช้ไม่ได้เลย ครูเห็นแล้วว่าแมรี่ไม่ได้วาดอะไรเลย แล้วเจนล่ะทำอะไรมาบ้าง โอ้ว้าว เหมือนต้นฉบับเลยเป็นแมวที่สวยมาก
เย้ฉันชนะแล้วลูกแมวเป็นของฉัน ฉันจะเรียกเธอว่าฟลัฟฟี่เพราะมันทั้งนุ่มและน่ารักมากๆน่ารักจังเลย เจนฉันคิดว่าลูกไม้เป็นของฉันล่ะ น่ารักจังเลย
สวัสดีทุกคนเรามี challenge ทำอาหารครั้งใหม่มาดูกันว่าหน่อยฟีบี้ต้องการอะไร ต้องอย่างนี้สิเธอต้องการเครื่องดื่ม ทำได้ ก่อนอื่นต้องเทนมในเครื่องปั่นจากนั้นก็เพิ่มไอศครีมช็อกโกแลตหนึ่งลูก เยี่ยมมากและนี่คือวัตถุดิบที่น่าสนใจที่สุดถ่านสีดำมันจะช่วยให้ฉันสามารถทำโกโก้ที่มืดมนที่สุดในโลกได้ทั้งใต้พิภพด้วย ถ่านมันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อตอนนี้ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ว้าวเป็นโทนสีดำที่สวยงามติงเอาแก้วมา เยี่ยม เทโกโก้จากนั้นก็บีบวิปครีม มันจะออกมาอร่อยเกินบรรยาย ต้องเพิ่มเยลลี่แมงมุมด้วย พร้อมแล้ว เวนส์เดย์ไอเดียสีดำของเธอมันแปลกเสมอเลย เดี๋ยวฉันแสดงโกโก้ที่สมบูรณ์แบบของฉันให้ดูเนอะฉันต้องการน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ฉันชอบมันมาก เทน้ำเชื่อมใส่จาน จากนั้นก็จุ่มลงไปในแก้ว ต่อไปก็ไอศครีมสีแดงเหมือนตาของฉันและนมอีกเยอะๆใส่ทุกอย่างลงไปในเครื่องปั่นและก็ปั่นให้เข้ากัน ฉันต้องการน้ำแข็งรูปกระดูกด้วย มันมีเยอะมาก เทเครื่องดื่มใส่แก้ว เท่านี้ก็เรียบร้อย เสียบหลอดแล้วก็ชิมได้ ฉันไม่ได้คิดอะไรเลยสมองฉันไม่แล่นตอนท้องว่าง โอ้กระดูกอันนี้ดูคล้ายกับคนที่ฉันเพิ่งกินมา ฮะ ขอลูกตา เอาล่ะใส่ทั้งหมดลงไปในแก้วตอนนี้ก็ต้องการน้ำอัดลม ต้องเปิดฝาก่อน มันเปิดไม่ได้ เปิดเซ
เอามาให้ฉันช่วย
ขอบคุณ เทน้ำอัดลมใส่แก้วที่มีลูกตา เมียวเมียวอร่อย เปิดกระป๋องได้เอ้ย สนุกจังพวกเธอก็สนุกเหมือนกันใช่ไหม มันเลอะนิดหน่อย โอ้โทษที ตอนนี้ก็เหลือแค่เพิ่มไอศครีมหนึ่งลูก ทุกอย่างก็เรียบร้อยพอใจจังเลย
Come on!
ลองได้
เครื่องดื่มทุกแก้วดูเจ๋งจังเลยหนูอยากลองแก้วนี้ก่อน
What?
ทำไมแก้วนี้ถึงมีเยลลี่ลูกตาเยอะขนาดนี้อ่ะแปลกจัง งั้นก็มาลองกัน มันคือไอศครีม รสมะนาวด้วย เยลลี่ลูกตาก็อร่อยมาก และน้ำก็อร่อยสุดๆเจ๋งอ่ะ หนูกินหมดแก้วแล้ว
Cool.
เจ๋งมากๆและอะไรเนี่ย แมงมุมดูน่ารักจังเลย มาลองน้ำกันดีกว่า เอ้ยน่าขยะแขยงมันเหมือนทำมาจากถ่านเลยลิ้นก็ดำด้วยแย่ที่สุดหนูไม่ชอบ และนี่คืออะไร โอ้ว้าวดูเจ๋งจัง อยากลองแล้ว อร่อยอ่ะแล้วอะไรอยู่ในแก้วเนี่ย อ๋อมันคือน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่นะ เอาล่ะต้องเลือกผู้ชนะแล้ว หนูขอเลือกซอมบี้ อะไรนะ
ฉันชนะสุดยอด มากอดกัน
และครั้งนี้เราต้องทำอะไร ฟีบี้ตัดสินใจหรือยังนะ ใช่แล้วมันคือเบอร์เกอร์เจ๋งอะ
เลือกได้ดีเดี๋ยวฉันจะทำเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดที่เป็นสูตรเด็ดของฉันเองขนมปังมันห่วยแต่สีแดงของฉันสิดูน่าทึ่งมากว่าไหม มันก็ ฉันต้องหาอะไรที่อยู่ใต้โต๊ะโอ้ที่นี่ขยะเยอะมาก นี่คืออะไรเปลือกกล้วยฉันไม่ต้องการ ฉันต้องการขนมปังฉันเจอมันแล้วมันเหมาะกับฉันมาก ดูสิฉันเจอขนมปังที่ฉันต้องการมันอยู่ใต้โต๊ะ
มันน่าขยะแขยง
ไม่มันคือสิ่งที่ฉันต้องการ มาหั่นผักสักนิดหน่อย ฉันลืมวิธีใช้มีดไปแล้วแต่มันสนุกจังเลยแบบนี้ ซอมบี้หยุดนะ แต่ทำต่อเถอะแต่ทำให้ฉันนึกไอเดียดีๆได้ฉันเอาผักสลัดมาทำเบอร์เกอร์ตอนนี้ก็มาทำเนื้อย่างกัน เยี่ยมมากมันออกมาสมบูรณ์แบบ วางบนเบอร์เกอร์ต่อไปก็เพิ่มมะเขือเทศสดๆดีจังที่ฉันมีกรงเล็บที่แหลมคมที่สามารถอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการและชีสก็เป็นรูปฟันแหลมๆด้วย แล้ววางไปที่ขนมปัง วางลงไปเลย จากนั้นก็ด้านบนจะเป็น พริกสีแดงเป็นเขา แล้วก็มีดวงตา เบอร์เกอร์แวมไพร์สดสมบูรณ์แบบพร้อมแล้ว
นั่นมันน่าขันฉันแสดงให้ดูว่าเบอร์เกอร์จริงๆต้องเป็นยังไงฉันต้องการสิ่งประดิษฐ์ล่าสุดของฉันเครื่องสร้างกระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าจากเครื่องนี้ช่วยให้ฉันฟื้นคืนชีพทุกสิ่งได้ โอ้หมายถึงทำเนื้อให้สุกนะ เราแค่ต้องการใส่ไฟฟ้าแรงๆโอ้เย่มันได้ผลฮ่าทั้งทรงพลังแล้วก็เจ๋งสุดๆเนื้อของฉันสุกในไม่กี่วินาที ต่อไปเราต้องการขนมปัง และมันต้องเป็นสีดำใส่ผักกาดหอม จากนั้นก็ใส่เนื้อ ชีส และมะเขือเทศ ต่อไปก็พริกหยวกที่เราต้องทำให้เป็นฟันแหลมๆพร้อมแล้ว ตอนนี้ฉันต้องการเฟรนช์ฟรายทำไมน่ะเหรอฉันสามารถใช้มันทำเป็นขาเบอร์เกอร์ของฉันได้ไงล่ะแต่ต้องเป็นสีดำก่อน เยี่ยมมาก สุดท้ายดวงตาสีแดงสุดหลอน มันดูสยองขวัญใช่ไหมะ เรียบร้อย
โอ้ทุกคนทำเสร็จแล้วอีกแล้วฉันต้องการขยะ ต้องอย่างนี้สิ ฉันเจอของที่อร่อยมากๆ มันคือไวรัส มันคือสิ่งที่ทำให้ฉันกลายเป็นซอมบี้ ฉันหวังว่าหนูน้อยฟีบี้จะกลายเป็นเหมือนฉันเมื่อลองเบอร์เกอร์ไวรัสอันนี้ ใส่มือฉันแทนชิ้นเนื้อ แล้วก็ราดไวรัสให้ทั่ว พร้อมแล้ว
ว้าว เบอร์เกอร์ดูน่าสนใจทั้งนั้นเลย แต่หนูยังรอนี้ก่อน มันดูน่ารัก มาลองกันเลย อร่อยอ่ะ แล้วนี่คืออะไรเฟรนช์ฟรายเหรอ อร่อย
Okay.
สุดยอด มาลองเบอร์เกอร์กันเถอะ วิเศษไปเลย หนูชอบมากๆเวนสเดย์เก่งนะ แน่นอน แล้วนี่คืออะไร ซอมบี้คงพยายามแล้ว งั้นก็ต้องลองสักหน่อย
Uh-oh!
โอ้ยมือยังมีชีวิตอยู่ ออกไปนะ
อะไรดูเหมือนว่าเธอจะไม่ชอบเบอร์เกอร์ของฉัน
เมื่อกี้น่ากลัวมาก และหนูขอเลือกเวนสเดย์เป็นผู้ชนะ ฉันรู้อยู่แล้วไม่ใครเทียบฉันได้ อยากรู้จังว่าครั้งนี้ฟีบี้อยากกินอะไร โอ้ มันคือแพนเค้ก ง่ายมากๆทุกคนลงมือเลย ฉันว่าไม่มีอะไรยากมากหรอก เริ่มเลย ฉันเลือกแล้วจะวาดแป้งแพนเค้กเป็นอะไรดี แมงป่องสัตว์เลี้ยงน่ารักตัวน้อยของฉันอย่าดูนะ เริ่มมากันดีกว่า
ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ ฉันจะทำแพนเค้กเป็นรูปค้างคาว พวกมันน่ารักมากๆ ฟีบี้ต้องชอบแน่ๆ แค่ต้องวาดตามแบบค้างคาวเป๊ะๆเท่านั้น เรียบร้อย ตอนนี้แกก็บินไปได้ ลาก่อน มาทำค้างคาวเพิ่มอีก 2-3 ตัวดีกว่า ทุกอย่างจะเสร็จในไม่ช้า โอ้ค้างคาว ฉันก็อยากกินมันเป็นอาหารเช้า ฉันจะทำอะไรดีนะ จริงด้วย ในนี้ฉันมีสมองของคนที่น่าสนใจมากมาย ตอนนี้ฉันจะกินสมองของศิลปินเพื่อวาดแพนเค้กที่อร่อยที่สุด สมองที่เน่าเปื่อยของฉันเอาออกไปก่อน ตอนนี้ฉันต้องการสมองอันนี้ หวังมันจะได้ผล ปิดฝาเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของฉัน ฉันรู้สึกเหม็นเขียว ไม่เป็นไร เราจะแก้ไขทุกอย่าง ฉันต้องวาดรูปแพนเค้ก ตอนนี้มาสร้างผลงานชิ้นเอกกัน มันออกมาสวยงามอย่างไม่น่าเชื่อ ต้องประกอบทุกอย่างเข้าด้วยกัน และนี่คือผลงานชิ้นโบแดง โอ้ต้องอย่างนี้สิงานของซอมบี้เก่งจริงๆ เจ๋งมากได้เวลาเอาค้างคาวออกมาแล้ว แล้วก็มาทำเป็นแซนด์วิชแพนเค้กแสนอร่อย เพิ่มวิปครีมเล็กน้อย แล้วก็ปิดด้วยแพนเค้ก มันดูน่าอร่อยจริงๆ จากนั้นก็ราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ให้ทั่ว เรียบร้อย โอ้ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันอยากทำให้ซอมบี้กลัว ฉันจะดื่มเลือดของนาย ถ้ามันทำมาจากน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่นะฉันเสร็จแล้ว จริงวะ ไม่เลวแพนเค้กของฉันก็พร้อมแล้ว
ได้เวลาที่ฉันต้องประกอบแมงป่องของฉันแล้ว แค่ตั้งทุกส่วนมาประกอบกัน แล้วเราก็ได้แมงป่อง สมบูรณ์แบบฟีบี้ต้องชอบมันแน่
ฉันรู้สึกจะกระจี้จมูกชื่อ มันเต็มไปด้วยน้ำมูกทำไงดี กินแพนเค้กอย่างนี้แล้วกัน
ๆหนูจะหลับตาเลือก งั้นเป็นจานนี้ อ๋อแล้วนี่คืออะไรอ่ะ มันดูมากๆน้ำเชื่อมหรือเปล่านะ ไม่ มันคือน้ำมูกน่าขยะแขยงแล้วเวนสเดย์ทำอะไรมา แมงป่องน่ารักจังเลย มาลองกันดีกว่า ก็งั้นๆน่ะ แล้วของแวมไพร์ล่ะ โอ้โห มันคือค้างคาวตัวน้อยๆ เจ๋งจังเลย บินได้ด้วยดูสิ ลาลาลา โอ้ อร่อยมาก หนูชอบนะ หนูอยากกินมากกว่านี้ มันวิเศษไปเลย หนูตัดสินใจแล้ว แวมไพร์ชนะ
โอ้เย่นี่เป็นชัยชนะครั้งแรกของฉัน ขอบคุณคุณหนูฟีบี้
ยังนอนอยู่อีกเหรอเนี่ยอะไรกัน8 โมงเช้าแล้วนะ แต่เธอยังนอนอยู่ แม่จะปลุกเดี๋ยวนี้เจนตื่น แม่ตะโกนทำไมเนี่ย แม่ไม่เข้าใจเลย ถ้าไม่อยากลุกขึ้นมาเอง แม่จะบังคับให้ขึ้นมา ตอนนี้แหละแม่มีไอเดียแล้ว ลูกรักไม่อยากตื่นใช่ไหม งั้นก็แม่เอาน้ำมาให้ลูกล้างนะ น้ำเย็นๆไม่เคยทำร้ายใคร แม่ทำอะไรเนี่ย ก็ปลุกลูกสาวตัวเองในวันเกิดของเธอไงล่ะ สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะลูกรัก แน่นอนแม่มีของขวัญมาให้ด้วย เปิดเลยแม่เห็นความสุขของลูก และแม่ให้อะไรหนู หนังสือเหรอเรียนรู้วิธีที่จะยิ้มโอ้ขอบคุณค่ะคุณแม่ โอ้หนูชอบอันนี้มากกว่าเยอะเลยคัพเค้กตอนนี้จะขอพรแล้วก็เป่าเทียน เยี่ยมมาก ขอบคุณค่ะคุณแม่ แม่อบเองจะลูกรัก คุณหนูฟีบี้ตื่นได้แล้วค่ะ วันนี้ข้างนอกเป็นวันที่วิเศษมาก โอ้ เธอนอนหลับสนิทจังเลย หนูฟีบี้ตื่นได้แล้ว มาดูโลกที่สดใสกัน สวัสดีตอนเช้าคิม โอ้ เธอเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วเหรอเนี่ย เช้าที่สดใสสมบูรณ์แบบแผ่นมาร์คทองคำที่ฉันชอบแปะไว้ใต้ตาไม่ให้ตาดำ โอ้ เธอจำได้เหรอ แน่นอนฉันจำได้วันนี้เป็นวันเกิดของคุณหนูค่ะ สุขสันต์วันเกิดคุณหนูฟีบี้ เค้กวันเกิดมาแล้ว โอ้เย่ลองเค้กได้แล้วค่ะ ฉันอบทั้งคืนเลย เอ้ยไม่อร่อยเลยอ่ะ มีอย่างอื่นไหมอ่ะ ของขวัญของฉันอยู่ที่ไหน โอ้ถุงทองใบนี้เหมาะกับฉันจริงๆ งั้นมันคืออะไร
Thank you very much.
รองเท้าหรือว่ากระเป๋าใบใหม่กัน
Oh.
โอ้ เธอรู้ว่าฉันต้องการอะไร iPhone เครื่องใหม่ เจ๋งมาแกะกัน แล้วก็ลองเช็ค ฉันอยากถ่ายรูปเล่นๆแล้วก็โพสต์ทุกโซเชียลเลย โอ้ยิ้ม แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ ของขวัญด้วย โอ้ฉันเหนื่อยแล้ว แล้วก็เบื่อด้วยคิมออกไปได้
ลูกสาวลูกอยู่ที่ไหน นานจังเลยทำอะไรในห้องน้ำกันเนี่ย แม่ต้องไปทำงาน ต้องไปโรงเรียนแน่นะลูก มาแล้วนางพายน้ำ เห็นด้วยเลยคุณแม่ สมควรโดนดุแล้วน้องสาว
เอ๊ะจะไปไหนเราต้องรออีกแล้ว เอาล่ะต้องเลือกว่าวันนี้ใส่ชุดไหนไปโรงเรียนดี ไม่รู้จะเลือกชุดไหนดีนะ อ๋อมีตั้งชุดหนึ่ง แต่มันสวยเลิศงั้นก็มาแต่งตัวกัน เยี่ยมมากวันนี้ใครต้องชมฉันแน่นอน อ๋อกางเกงยีนเปื้อนนะ ฉันไปเรียนแบบนี้ไม่ได้ทุกคนต้องหัวเราะฉันแน่เลย
Oh my.
แต่ว่าฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วตอนนี้ฉันจะแชร์ life hack ที่ฉันเจอใน TikTok ให้กับพวกเธอฉันต้องการนิตยสารสุดเท่แล้วก็กาวและพู่กันด้วยนะ จากนั้นตัดกระดาษแล้วก็เป็นรูปที่ต้องการทากาวให้ทั่ว แล้วก็แปะลงไปบนกางเกงยีนเลย จากนั้นฉีดน้ำเล็กน้อย เยี่ยมมาก คอยดูนะจะแต่งมายากลให้พวกเธอดู กางเกงยีนเก่าสกปรกกลายเป็นกางเกงยีนแฟชั่นสุดเท่ เย้ เอาล่ะวันนี้องค์หญิงใส่ชุดอะไรดีนะ โอ้น่าเสียดายที่กระจกมันพูดกับฉันไม่ได้ ไม่งั้นมันคงบอกฉันแล้วว่าจะเลือกชุดไหนดี ฉันมีรองเท้าแล้วก็ชุดน้อยเกินไปอะต้องบินไปมิลานแล้วเพื่ออัปเดตตู้เสื้อผ้าของฉันทุกอย่างมันล้าสมัยไปหมดเลย ฉันไม่ต้องการพวกนี้คิมมาช่วยฉันที
ค่ะคุณหนูฟีบี้เกิดอะไรขึ้น โอ้รหัสสีแดงหมายความว่ามีอะไรจะใส่เข้าใจแล้วค่ะจะแก้ปัญหาเดี๋ยวนี้เราต้องบินไปฝรั่งเศสเพื่ออัปเดตชุด in trend ที่สุดในวันนี้ให้คุณหนูฟีบี้ ฉันมาแล้วค่ะนี่สำหรับคุณหนู
โอ้ขอบคุณนะคิมนี่แหละที่ฉันต้องการ
แต่ครั้งหน้าเร็วกว่านี้ได้ไหมออกไปได้
ตอนนี้มาลองชุดกัน
Oh my.
เยี่ยมมากกระเป๋าถือก็ไม่เสียหาย ตอนนี้ฉันดูสมบูรณ์แบบอีกครั้งไปโรงเรียนได้ อีกครั้งโรงเรียนที่เรารักวันนี้มาไม่สายด้วย
Hello.
สวัสดีทุกคน ฉันคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่ายังเนิร์ดพูดกับเรานะ ใครกันขับรถสีชมพูสวยมาเด็กใหม่งั้นเหรอ
สวัสดีสวัสดีมาถึงโรงเรียนแล้วต้องปูพรมสีชมพูให้คุณหนูฟีบี้จนถึงทางเข้าโรงเรียน เพื่อรองเท้าสุดแพงของเธอจะไม่ได้สกปรกไงเยี่ยมมากออกมาได้ครับ
ในที่สุดไงสวัสดีทุกคนฉันชื่อฟีบี้เป็นเพื่อนร่วมชั้นใหม่ของพวกเธอหวังว่าอย่างน้อยจะมีคนรวยๆเหมือนกับฉันนะ เอาวะเธอดูร่อนมากเลย
รอบๆโรงเรียนสะอาดดีคุณหนูฟีบี้เข้ามาได้ ไปเรียนกันเถอะ อยากรู้จักคุณหนูฟีบี้จังเลย
โอ้ได้เวลาที่เราต้องเข้าเรียนเหมือนกัน เข้ามาได้เลยจ้ะเพื่อน ช่วยใส่รหัสของตู้ล็อกเกอร์ให้ฉันหน่อยสิ มันซับซ้อนเกินไปที่จะจำได้ เยี่ยมมากเลย ในนี้มีแต่ของสวยๆ และวันนี้ฉันต้องการ มันอยู่ไหนนะ โอ้อยู่นี่เอง ใช่แล้วกระเป๋านักเรียนใบเล็กๆของฉัน เอาไว้ใส่สมุดลงไปนะ เยี่ยมมาก สุดยอด หนักจังเลย มองไม่เห็นข้างหน้าเลย เออฉันชนกำแพงเหรอ โอ้ยนั่นไม่ใช่กำแพง แล้วนี่คือใครอะสวัสดีคนธรรมดา เจ๋งจังเลยฟีบี้ทักฉันด้วย ต้องรีบเก็บหนังสือแล้วก็เอาเข้าล็อกเกอร์ ดีจังเลยที่มีคนคอยถือหนังสือให้เธอเสมอ โอ้ส่วนฉันมีหนังสือตั้งหลายเล่มเต็มตู้ไปหมด นี่มันคุกกี้เก่าๆที่แม่ฉันทำให้เมื่อปีที่แล้ว ค่อยๆกินทีละน้อย อร่อยจังเลย แล้วก็ของฉันมันดูน่าเบื่อมาก ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว แต่อะไรดีล่ะ อ๋อ จริงด้วย ฉันมีวอลเปเปอร์อยู่ชิ้นหนึ่งหลังจากการซ่อมแซมนะ แล้วก็มีของกระจุกกระจิกอีกตั้ง2-3 ชิ้น ตอนนี้ติดทุกอย่างที่ประตูเพื่อให้มันดูเก๋ขึ้น มันออกมาน่ารักมากเลยอะฉันชอบจังเลย ทุกสิ่งที่ฉันรักถูกรวบรวมมาที่นี่แล้ว น่ารัก โอ้ ได้เวลาเข้าเรียน ครูต้องโทรหาแม่ฉันอีกแน่เลย รีบวิ่งกันเถอะ
นักเรียนตั้งใจดูข้อสอบคณิตบนกระดานให้ดีๆ มันไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะ นี่แหละกระดาษของพวกเธอ
เดี๋ยวฉันจะแก้ทุกข้อเลยอย่างน้อยฉันเตรียมตัวสอบมาตั้งแต่ที่บ้านแล้ว แค่ต้องเขียนเลขที่ก่อน โอ้ดินสอหักเหรอห่วยจัง แต่ฉันไม่มีอันอื่นแล้ว มีอะไรอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่านะ ไม่มีเลย อย่างนั้นก็มีลูกกวาด โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ฉันสามารถใส่ลูกกวาดในกล่องสีที่หมดแล้ว จากนั้นก็เติมน้ำเล็กน้อย แล้วมันจะเป็นสีสวยๆ ตอนนี้ก็มาแก้โจทย์คณิตศาสตร์กันเลย เจ๋ง ฉันเคยทำมาหมดแล้ว เพราะมันง่ายมาก สมบูรณ์แบบ แม่ต้องดีใจที่ฉันได้เอกตัว แต่สำหรับฉันมันไม่สดใสเหมือนสายรุ้งเลย ฉันไม่ชอบแก้โจทย์ และทำไมฉันต้องการมันด้วย ฉันคิดว่าง่ายกว่าให้คนเก่งๆทำให้นะ ช่วยทำให้หน่อยได้ไหม ไม่เหรอ แล้วถ้าเงินล่ะ เงินเหรอ ก็ไม่อะ ก็ได้ แล้วถ้าฉันให้เงินเพิ่มล่ะ
Oh my God.
แบบนี้ฉันสามารถซื้อหนังสือวิทยาศาสตร์ได้เป็น10 เล่มเลย ฉันตกลง
พวกเธอทำไปถึงไหนแล้ว เวลาหมดแล้วนะ
ฉันมีเวลาอ่านหนังสือนิดหน่อย อยากรู้จังเลยว่าได้คะแนนเท่าไหร่กันนะ โอ้ครูตรวจสอบเสร็จแล้ว โอ้เย่ฉันเก่งที่สุด A บวกบวก และของฉันคืออะไร อะไรกัน ฉันตอบผิดหมดเลยเหรอ ได้ F ติดลบด้วย เฮ้ยยายเนิร์ดเธอควรทำให้ถูกสิ ฮ่า เธอโดนฉันหลอก เย้พักเบรกแล้วในที่สุดได้กินของว่างสักที คิมเอาหนังสือเรียนออกไปจากโต๊ะของฉันที ใช่ขอบคุณ ตอนนี้ก็จัดโต๊ะให้เหมือนทานอาหารอยู่ที่บ้านนะ เยี่ยมมาก เอ้ยปลางั้นเหรอน่าจะแยงอะ เปลี่ยนจานให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยเร็วสิ เอาฝั่งแรกออกไป หวังว่าฉันจะไม่อดตายนะ และครั้งนี้คืออะไร อ๋อฉันชอบพิซซ่า แล้วเธอล่ะคนธรรมดา ส่วนฉันมีมื้อเที่ยงที่แม่ทำมาให้ แม่เขียนโน้ตน่ารักน่ารักให้ฉันเสมอ เพื่อให้ฉันรู้ว่าแม่รักฉันแค่ไหน น่ากินจังเลยแซนด์วิชรูปแมวของโปรดของฉัน แซนด์วิชรูปแมวแล้วก็โน้ตน่ารักน่ารักพ่อแม่ของฉันทำงานตลอดเวลาเลย เจนฉันนั่งอะไรสุดยอดได้แล้วล่ะมาเปลี่ยนมื้อเที่ยงกันมะ แน่นอน โอ้โหนี่มันอร่อยมากๆเลยพิซซ่าเนี้ย ห้องนี้ยังขาดปาร์ตี้ไปเจนอย่ายืนเฉยมาปาร์ตี้กับพวกเราสิ
Well, thank you very much.
ฉันไม่เคยไปงานปาร์ตี้ที่เจ๋งขนาดนี้มาก่อน เฮ้ยชุดใหม่ของฉันพังหมดแล้ว ใครชน พวกเธอหัวเราะอะไรกัน ฉันเพิ่งทำน้ำหกนะ แม่จ๋าหน้าบานที่สุดเลยฉันต้องไปแล้วพอกันที ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนฉันแน่นอนแม้แต่เพื่อเงินฉันอายมากๆฟีบี้เธอโอเคไหมอะโอ้ฉันเข้าใจแล้วเธอเศร้ามากๆฟีบี้ฉันให้เธอยืมสเวตเตอร์ดีไหมอะ คุณยายของฉันทำให้เองเลยนะเอาไปสิ ตอนนี้ไม่ใช่แค่สเวตเตอร์ของคุณยายแต่เป็นชุดเดทที่ไม่ซ้ำใครมาสนุกกันต่อเถอะ
Oh my God!
ฉันกลับมาแล้วมีชุดใหม่ด้วยแล้วก็พร้อมร้องกันแล้วเธอชอบชุดใหม่ของฉันไหมล่ะมันสวยเก๋มากๆค่ะคุณนะเจนมาเต้นกันเลย